พากันพายเขากระบุงกระตาเด้อไปวัดวะนี่
เอาไปหาป้าถือไปชองเที่ยวเห็นที่นี่นะ คนเก่าสิ
พายกระตาวักไงวักไงโหโอ้ย พายกระตาพี่น้องไอ้คนละกระตากระตา ขวัญเข่าเนาะ ลงไปเอาขวัญเข่าอยู่วัดว่าอารามพี่น้องไง
หลวงปู่เพิ่นเว้าเนาะ เริ่มต้นญาติโยมนี่หลวงปู่ มาจากมุกดาหารนะ อย่าไปฟังความไป
กราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC ที่ฮักแพงกันเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยทักทายสบายดีกันยามเช้าๆมื้อนี้เนาะแม่น้องมินตามาเปิดคลิปอยู่ วัดว่าอารามพี่น้องเอ้ยพอดีว่าอันนะ มื้อนี้ก็เป็น มื้อหนึ่งที่สำคัญพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็คือเมื่อวานนี้อยู่ทางอันนะวัดว่าอาราม อยู่วัดศรีบัวบานหรือว่าบ้านโคกป่าวายก็ได้มีการทำบุญพี่น้องเอ้ยทำบุญกองเข่าเนาะ ทำบุญกองข่าวสามัคคีพี่น้องเอ้ยจัดขึ้นอยู่ในหมู่บ้านพี่น้องมินตายละ มื้อนี้ก็เป็นมื้อสุดท้ายเพิ่นก็จะได้มีการ
ตักบาตร
ตักบาตรเนาะ การตักบาตรตอนเช้านี่ล่ะพี่น้องเอ้ยพี่น้องมินตาก็เลยพาพ่อแม่พี่น้อง FC มาทำบุญร่วมกันพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ <coughs> พิเศษก็คือมื้อนี้ก็มีทาง พี่น้องทางฝั่งไทยก็ได้มาร่วมทำบุญนำเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็มีทางอานาป้า เพิ่นก็มาแต่ทางฝั่งไทยเพิ่นละเพิ่นก็ได้มานำ
หลวงปู่
หลวงปู่เนาะเพิ่นก็มาเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยเมื่อก่อนน่ะก็ขึ้นไปนอนอยู่เพื่อนของพี่น้องมินตาเพิ่นก็ได้ เพิ่นมาบ่แม่น3-4 ครั้งแล้วบ่ปีนี้ สิกลับกล้องให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งน้ำกัน <laughs> นี่เด้พี่น้องเอ้ย
จ้าดีจ้า
สบายดี มาเปิดคลิปอยู่วัดเด้อพี่น้องเอ้ย เป็นยังไง
สบายดีจ้า
<laughs> สบายดีมานอน มารอบนี้นะได้จักมื้อแล้วปะ
สองมื้อจ้า
สองมื้อแล้ว
สองคืน
สองคืนเนาะ
จ้า
แต่ว่านะ หากะมาอันนะทักทายเพิ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ย <laughs> ทางป้าเพิ่นก็มาแต่ทางจังหวัดอันนะ
มุกดาหารจ้ะ
มุกดาหารเด้อเนาะเพิ่นก็มาเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยมาทำบุญอยู่วัด ศรีบัวบานเฮา อัน ป้าอยู่จังหวัดมุกดาหารอำเภอหยังก็
จ้า อำเภอ อำเภอเมืองจ้ะ
อำเภอเมือง
จ้ะจังหวัดมุกดาหาร
อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารเด้อพี่น้องเอ้ย เข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางช่อง YouTube ของแม่น้องมินตานี่เด้อมาเอาบุญน้ำกันพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ เนาะป้าเนาะ
จ้า
ป้าเฮาก็มาทำบุญอยู่วัดอนาศรีบัวบานนี่มาเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ได้บุญฮอดเพิ่นก็
จ้า
มานำหลวงปู่เพิ่นเนาะ
จ้าลูกหลานหลวงปู่ล่ะเลยมาน้ำเพิ่น
<laughs> เพิ่นก็เดินทางมาแต่ <coughs> วัดยังก็
วัดถ้ำชีแก้วจ้ะ
วัดถ้ำสีแก้ว อยู่จังหวัดมุกดาหารเนาะหลวงปู่เพิ่นเนาะ
จ้า
วัดถ้ำสีแก้ว บรรยากาศดีคักเด้อพี่น้องเอ้ยว่านี่คุณทางอ่ะนะหลวงพี่เพิ่นก็ยังอ่ะนะ
นั่งสมาธิ
ยังนั่งสมาธิอยู่พุ่นพี่น้องเอ้ยยังบ่ทันได้เลิกอยู่เนาะ
เห็นเพิ่นอยู่
เห็นอยู่พุ่น พุ่นพี่น้องเอ้ย เพิ่นยังนั่งสมาธิอยู่ กำลังกะเกียมเด้อพี่น้องเอ้ยพุ่น ทางพุ่นก็สิเป็นโรงอ่ะนะโรงครัว ทางนี้เตรียมแต่งผ้าขาว กำลังกะเกียมผ้าขาวทางนี้เต็มอยู่ สิพาทุกคนไป เบิ่งทางอ่ะนะ <coughs> หอแจกพี่น้องเลย อันนี้ก็สิเป็นหอแจกเนาะ อยู่วัดบ้านแม่น้องมินตาเลยพี่น้องเลย เมื่อนี้สิพาไปเบิ่งกองเข่าใหญ่เด้อพี่น้องเลย เพราะว่า งานบุญกองเข่าเนาะก็สิมีกองเข่า หรือว่ากระสอบเข่าพี่น้องเลยเมื่อวานนี่เพิ่นกะ ลังไหลกันลงมาโมเนาะแต่ละครอบแต่ละครัวหลายหลายพี่น้องเลยเข่าเปลือกเข่าซานเนาะ แม่น้องมินตาสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่ง แล้วก็พิเศษก็คือ <laughs> แต่ละคนเนี่ยเพิ่นสิมีอันน่ะไพ่อันน่ะกระยังเข่าพี่น้องเลยเมื่อนี้แล้วก็มี ต้นกล้วยหรือว่าต้นอ้อยนะเพิ่นใส่ในกระยังเข่าพี่น้องเลยเพิ่นสิมาเอาค้อนเข่าว่าซะ เพิ่นก็เฮ็ดตามฮีตของประเพณีเนาะแต่ละปีแต่ละปีมีแบบนี้เลยทุกๆปีเลยพี่น้องเลย กระยังเข่า <laughs> กระตาเข่า ทางนั้นสิเป็นกระตาเข่าพี่น้องเลยแล้วก็กระสอบเข่าที่น่ะ พ่อแม่ประชาชนลงมาน่ะเมื่อวานนี่ทุกคนเลย กองบักใหญ่เนาะพวก สิมีอยู่100กว่ากระสอบเพิ่นแหละบางทีก็จะฮอด200เพิ่นมาจักพี่น้องเลย นั่นก็สิเป็นกองบุญ มื้อนี้ก็มีทางครูบามาแต่หลายๆหม่องหลายๆบ่อนเด้อพี่น้องเอ๋ยเนาะ
ต่อไปเรื่อย
ต่อยอดบ่ อ๋อ ต่อยอดก่อนบ่
บุญเด้อ ทางครูบาอาจารย์เพิ่นขออนุญาตทางเฒ่าแก่คณะบ้านเฮา และเฒ่าแก่แนวโฮมทุกภาคส่วน พร้อมทั้งคุณยายคุณยาย แล้วก็ขออนุญาตทางพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ด้วยความเคารพอย่างสูง เบิดทุกท่านทุกคน ทุกวัดทุกองค์ ข้าน้อย ทุกคน นอบน้อม เดี๋ยวทางนางเพชร สังวาล ราชวงศ์ ตัดเต็งเนาะ พร้อมครอบครัว
มาบุญนำกันเด้อทุกคนเด้อ
เด้อ ที่เข้าใจอยู่เนาะ ก็ขอแผ่
วัด
ใจนำ
ศรีบัวบาน อันนี้อยู่เทิงหอแจกพี่น้อง
บ้านป่าวาย บ้านโคกป่าวายเนาะ ในมื้อนี้เพิ่นเอาซองไปแจกไปจ่าย ใส่อิงตามกำลังศรัทธา กำลังใส่เด้อ
มื้อนี้มานั่ง
เอาบุญ บุญบ้าน
มานั่งเฮียงกับป้าดวงเด้อมื้อนี้
บุญบ้านเฮาก็เป็นบุญ บุญบ้านเพิ่นก็คือบุญคือเก่า
วัดอนาศรีบัวบานนี่มีพี่น้องทางฝั่งไทยมาทำบุญเรื่อยพี่น้องเอ้ย
คือกัน
ก็มี FC ก็ถามมาอยู่เนาะว่าเป็นวัดที่อนาทางไอ้เพิ่นเพิ่นมาใส่บ่ ใส่บาตรบ่ซั่นเนาะ หรือว่าเป็นบ่อนที่เพิ่นมาทำบุญบ่ ก็แม่นละพี่น้องเอ้ย
เจริญพร
เป็นวัดที่อนาทางไอ้เพิ่นเพิ่นเคยมาทำบุญเนาะ
ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ สาธุ มะยัง ภันเต ทายะ ติสะระเณนะ สะหะ ปัญจะ สีลานิ ยาจามะ ทุติยัมปิ มะยัง ภันเต เวสุง เวสุง รักขะณัตถา ปะทัง สะมาทิยามิ
สาธุ อิมานิ ปัญจะ สิกขาปะทานิ สีเลนะ สุคะติง ยันติ สีเลนะ โภคะสัมปะทา สีเลนะ นิพพุติง ยันติ ตัสมา สีลัง วิโสธะเย
สาธุโน ภันเต สังโฆ โหมิ สาธุโน ภันเต สังโฆ โหมิ สาธุโน ภันเต โหมิ
พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ สังฆ สรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิ พุทธังสร
มาบุญนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย มาบุญนำกัน มื้อนี้ลงมาใส่ <coughs> บาตรอยู่ทางลุ่มทางตารางพี่น้องเอ้ย เพราะว่าอยู่ทางเทิงน่ะ มันอันนั้นเนาะ ข้าวเต็มเบิดพี่น้องเอ้ย แล้วก็มีทางกองบุญนำแน่ เป็นจังได๋ป้า <laughs> คือกันอยู่บ่กับทางพุ้น
กัน ประเพณีเดียวกัน
คล้ายๆ คือกันแหละเนาะ รอใส่บาตรอยู่พี่น้องเอ้ย อันน่ะ ไผๆ ก็ยังใส่อยู่หลายๆ คน แออัดกันเนาะ มื้อนี้ป้าดวงมาแต่จังหวัดมุกดาหาร ก็มาทำบุญอยู่บ้านแม่น้องมินตาเด้อพี่น้องเอ้ย มาบุญนำกันเด้อเนาะ พี่น้องทั้งฝั่งไทย ฝั่งลาวก็ดีพี่น้องเอ้ยเนาะ หลายๆ หม่องหลายๆ บ่อน ที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปแม่น้องมินตาอยู่ตอนนี้ก็ขอให้ได้บุญกุศลนำกันพี่น้องเอ้ย ทั้งฝั่งลาวฝั่งไทย หรือว่าอยู่ทางต่างประเทศเนาะ ก็เป็นฮีตคองประเพณีพี่น้องเอ้ย งานบุญกองข้าว งานบุญกองข้าวประจำปี เมื่อก่อนน่ะอยู่หมู่บ้านโคกใหญ่ อยู่หมู่บ้านโคกใหญ่แล้วเพิ่นมีกลางคืนเพิ่นมีอันน่ะหมอลำเรื่องพี่น้องเอ้ย แต่ว่าบ้านแม่น้องมินตานี่ก็พบงานกันธรรมดาเมื่อคืนนี่ เป็นจังใดป้า เฮาแจ้งบ่เมื่อคืนนี่
แจ้งจ้ะ
<laughs> บ่แม่นจะนอนเฝ้ากองบุญบ่จ๊ะ
เฝ้ากองบุญ
นอนเฝ้ากองข้าวเนาะ <laughs> กองข้าวใหญ่ กองข้าวใหญ่พี่น้องเอ้ย ทางงานป้าเพิ่นมาเพิ่นกะมานอนเฝ้ากองบุญว่าซั่นเมื่อคืนนี่ กะเป็นงานบุญแบบง่ายๆ พี่น้องเอ้ย กะบ่ได้มีไอ้สังดอกเนาะ เมื่อคืนนี่กะเนาะ เพิ่นกะมีแต่คบงานกันธรรมดาพี่น้องเอ้ย
ข่าวฝนเนาะ บอกฝนเสมอ แฮม 13 ค่ำ 14 ค่ำ วัดป่าเด้อ ไปมื้อ 14 15 มื้อตักบาตรถวายทานพอดี ตรงกับวันที่สำคัญ เป็นวันมาฆบูชา เดือนนี้เป็นวันที่สำคัญทางพระพุทธศาสนา แล้วก็เป็นศีลที่มาฮอดใกล้ๆ นี่แหละ มื้ออื่นนี่แหละ องค์เฮามีเรื่องเล่าข่าวประวัติมา วัดป่าวา เพิ่นว่าให้ลงมาเอาบุญตักตวงไว้ กุศลอันหน่อย คอยเติมต่อเข้าใส่กัน มันหากสิเต็ม สิหลวงสิหลายเอง ถ้าหากสินั่งถ้าคอย รอถ้าวาสนา รอถ้ากาลเวลา น้ำบ่ถ้าปลาได้เนาะ เวลาบ่ถ้าคน รถยนต์และเรือไฟมันก็แล่นไปตามกาลเวลามัน ถ้าเฮามัวแต่เซ่อๆ ซ่าๆ สุกๆ คิดบ่ออกแล้ว จักสิเว้าหยังโต แล้วแล้วบ่ตักบาตร หิวข้าวแล้วบัดนี้ <laughs> โอ้ยเนาะ ท้องว่างแม่ออก คันหิวข้าวนี่เว้าหยังคิดก็บ่ออก เว้าก็บ่เป็น <laughs> คือพื้นเพิ่นว่า คือพื้นเพิ่นเล่าอีหลีได้นี่เนาะ บักทองฆ่าแม่ย้อนหิวข้าว ไถนาเพ็ญง่ายตึมตึมเที่ยงบ่ายแล้ว แม่ยังบ่เอาข้าวมาให้กิน <laughs> มันหิวมาบัดนี้ ต้องต่อยต้องต่อยจิบน้อยๆ หนึ่ง โอ้ย บักทองมันหึงเนี่ย มันหิวข้าว มันมาแอกไถใส่งอนเรียบร้อย ตายจ้อย บัดตายแล้วบัดโอ้ย กินข้าวคำเดียวกะบ่เบิดเนาะ คิดสะแหนงใจ กะย้อนนี่แหละเพิ่นว่าบ่พิจารณา เฮา ความหิวมันครอบงำ <laughs> บังตา ตามืดตามัว อารมณ์ชั่ววูบเนาะ ถ้าเฮาบ่มีสติดี ถ้าเฮาขาดสติ กับเป็นโทษเป็นภัยได้ สาธุ เพิ่นมาถวายปัจจัย ญาติโยมได้ร่วมบุญ
พ่อแม่พี่น้อง FC ที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปอยู่ตอนนี้ก็ขออนุโมทนาบุญนำกันเด้อทุกคนเลยเนาะ บ่ว่าสิอยู่ภายในหรือว่าอยู่ทางต่างประเทศพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็เป็นงานบุญกองข้าว งานบุญกองข้าวประจำปีอยู่ที่วัดศรีบัวบานพี่น้องเอ้ย บ้านโคกป่าหวายเนาะ เมืองอุทุมพร แขวงสะหวันนะเขตพี่น้องเอ้ย เป็นงานบุญกองข้าว กองข้าวก็เต็มอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ จะฮอดแจกเบิดแหละเนาะ หลายสมควรพี่น้องเอ้ย คนมาทำบุญวันนี้ก็หลายหลายพี่น้องเลยก็ถือว่าหลายสมควรอยู่เนาะ
ไม่ว่าแล้วแล้วก็
ก็เพราะว่าหมู่บ้านของแม่น้องมินตาเนี่ยก็ ประมาณอยู่
สิได้หายโยแล้วนะหิวเขาเลยสิเป็นห้องกันแล้วนี่
<coughs> 100กว่าหลังคาเฮือนพี่น้องเลย เกือบจะเข้า200นั่นล่ะเนาะ
ห้อนแล้วห้อนแล้วเปิดพัดลม
ก็ 100กว่าหลังคาเฮือนก็บ่ถือว่าบ่หลายปานใดพี่น้องเลย <laughs> ก็ซ้ำบ้านเฮานี่ล่ะเนาะ
เปิดพัดลมแน่พอเอ้ย
หมู่บ้านโคกป่าหวายห่านเหงานอนละทั้งนั้น
หลวงปู่เนาะขออนุญาต
ก็ถือว่าเมื่อนี้ก็มีทางป้าดวงเนาะเพิ่น้ก็มา
หลวงปู่ว่าเงียบจังเด นั่งเบิดเจอยิ้มเปื่อยๆอยู่โอ้ยอยากได้ยินเสียงเด้
นำหลวงปู่พี่น้องเลย หลวงปู่ก็ถือว่าเพิ่นก็เป็นครูบามาแต่ทางฝั่งไทยเนาะทางจังหวัด
หลวงปู่ว่าเตชะปัญโยเนาะ
มุกดาหารเพิ่นก็มาเรื่อยอยู่ได้พี่น้องเลย
พ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่เพิ่นมาโปรดลูกโปรดหลานโปรดชาวบ้านญาติโยม
ก็ถือว่า หลายๆคนเนาะได้มาร่วมทำบุญนำกันพี่น้องเลยมื้อนี้ก็
โอ้เป็นบุญของบ้านโคกปาวายเนาะ ที่ได้หลวงปู่มาเป็นบุญประทานให้
แม่น้องมิตาก็รู้สึกดีใจพี่น้องเลย <laughs> รู้สึกดีใจมานี่
สาธุ นำบุญนำคุณเพิ่น
ใกล้สิเบิดแล้วล่ะทุกคนเลยมัน
กับ แก่แล้วแต่ว่าใจยังนุ่มนะร่างกายยังเป็นบ่าว
เพิ่นกะบางแน่แล้วเนาะ
ใจยังเป็นบ่าวใจรอเพิ่นว่าเนาะ มา ไปได้คล่องแคล่วมาไวไปง่ายหลวงปู่เพิ่นแข็งแรง ด้วย
สิไปใส่บาตรก่อนพี่น้องเลยบาดนี้
ขันอยากเอาเมื่อบ่มีรถมีล่าง เอาเป็นปัจจัยก็ได้ ให้หลวงปู่เพิ่นเล่าเนาะ
เออ
สาธุ
เจริญพรญาติโยมมีหลวงปู่ มาจากมุกดาหารนะ อย่าไปฟังความไปหลวงพี่วี่เด้อจะมาถวายปู่วี่คงที่แล้วไว้ปู่ที่ไม่ได้มาซอยไม่ออกก็ออกบ้านเฮา หลวงพี่วี่นี่แล้วไป เข้าพรรษา วันที่ฉลองออกพรรษา ก็บ่ได้อีก ก็เลยหันใจให้หลวงพี่เจ้ย ช่วยข้าหลวงพี่คอยกูเนี่ย จุดนี้ จุดนี้
เอาบุญนำกันเด้อ
โชคดีบ่
ทำบุญ
เพิ่นก็ได้ ย้อนบ้านเฮาอยู่ไม่ออก